สวัสดีครับ วันนี้เพจ Banpakpoolvillathailand นะครับพามาดูบ้าน อ่าที่บางเสร่นะครับนี่ครับ บางเสร่เนี่ยจะเห็นวิวทะเลเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้คือใกล้โซนร้านอาหารทะเลค่อนข้างเยอะใกล้ๆร้านปรีชาซีฟู้ดอย่างเงี้ยครับเจ๊จุกสี่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีชายหาดบางเสร่ด้านด้านฝั่งนี้ที่สามารถจะจะลงเล่นน้ำทะเลได้เลยนะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีอันนี้เราเราอยู่ที่บ้านสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็สามารถเปิด หลังติดกันก็สามารถเข้าพักได้เช่นกันก็เป็นสี่ห้องนอนได้นะครับส่วนรายละเอียดการเข้าพักราคาอยู่ในคลิปนะอ่าอยู่ด้านล่างคลิปนะครับอันนี้คือจะเป็น terrace นะครับ ที่รับลมทะเลและเห็นวิวทะเลนั่งดูวิวทะเลมีที่นั่งสวยเลยครับแล้วก็มีเตาบาร์บีคิว นะครับหลังนี้ส่วนกลางเนี่ยมีไฟมีไฟตอนกลางคืนเปิดได้แล้วก็มีเก้าอี้เสริมมีตัว ถังน้ำแข็งให้นะครับ นะฮะตอนนี้ให้ดูภาพรวมแล้วเข้ามาเนี่ยครับมันอยู่ชั้นสองบ้านมีหนึ่งชั้นนะครับจอดรถได้หนึ่งคันแล้วฝั่งตรงข้ามก็จอดได้แล้วก็ที่สาธารณะก็จอดได้เช่นกันครับแล้วตอนนี้ ให้ดู ห้องนะครับส่วนกลาง entertainment ก็คือมีคาราโอเกะมีโต๊ะพูลนะครับปูพรมอย่างนี้นะฮะ โอเคครับนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ห้องข้างล่างมีแอร์สองตัวแล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่ นะครับอันนี้กดกดการเข้าพักเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งอ่า นี่ครับอันนี้คาราโอเกะ นี่ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ครัวมีเตา มี อุปกรณ์ครัวให้นะครับนี่ครับให้ดูตามนี้เลย นี่ครับอ่าแล้วเดี๋ยวตรงนี้เป็นตู้เย็นครับขนาดใหญ่โต๊ะกินข้าว อ่าให้ดูบรรยากาศนะครับ มีพัดลมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันครับ อ่าอันนี้ห้องน้ำชั้นบนครับให้ดูห้องน้ำชั้นบนจะไม่มี shower นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนด้านล่างกันครับผม นี่ครับอันนี้ห้องนอนด้านล่างจะมีห้องด้านหน้าหนึ่งห้อง นะครับที่ติดกับสระว่ายน้ำแล้วก็มีห้องข้างหลังเดี๋ยวขออนุญาตพาดูห้องด้านหลังก่อน นะครับ อันนี้ห้องด้านหลังครับอันนี้ห้องนอนนอนได้สองท่าน เนี่ยครับมีห้องน้ำในตัวนะครับตกแต่งน่ารักน่ารักครับ แต่ไม่มีทีวีนะครับห้องนี้เนี่ยอันนี้จะให้ดูห้องน้ำมีแยกโซนเปียกแห้งเป็น rain shower แล้วก็มีสุขภัณฑ์แยกอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าห้องนอนอีกห้องกันครับ แล้วเดินออกมาจากตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ แล้วแล้วแล้วห้องนอนเนี้ยครับจะนอนได้ถึงสี่ท่านเป็นเตียงห้าฟุตสองเตียงเนี่ยครับตกแต่งน่ารักเช่นกันครับไม่มีทีวีเหมือนกันนะครับทีวีจะรวมอยู่ด้านบนที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่แล้ว อันนี้คือห้องน้ำของห้องนอนห้อง ที่สองนะครับมี His and Her นะครับอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ไม่ต้องแย่งกันก็ได้ครับ rain shower แยกโซนเปียกให้เช่นกันอันนี้คือห้องนี้ฮะให้ดูวิวห้องนี้ ห้องนี้ก็คือวิวห้องห้องนี้จะติดสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับสระว่ายน้ำเป็นพูลวิลล่าแล้วก็มีชิงช้านั่งเล่นน่ารักน่ารักครับอาจจะพาพาไปดู เนี่ยฮะ จะปาร์ตี้ด้านบนซึ่งข้างบนนะครับก็สามารถมองมองลงมาได้เช่นกันก็คือให้ความรู้สึกว่าเราอยู่อยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยฮะคือข้างบนอยากจะนั่งด้านล่างเด็กดูเด็กๆเล่นน้ำด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้จะเป็นที่จอดรถหนึ่งคันหากไม่พอมีเพิ่มแล้วก็มีห่วงยางบริการให้ฟรีนะครับหากสนใจบ้านหลังนี้ครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทะเลกันนิดหนึ่ง อืม ทะเลก็อยู่ตรงนี้ครับเดินจริงๆผมว่าประมาณร้อยเมตรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่นั่งริมทะเลได้เลย สั่งไปทานที่บ้านก็ได้นะครับตรงนี้อาหารการกินครบถ้วนครับตรงนี้ก็จะมีศาลานะครับมีทะเล นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่มาถึงแล้วชายหาดบางเสร่เดินมานิดเดียวครับเดินสบายมากด้วย นะครับตรงนี้ก็มีที่นั่งหลบร่มนิดนึง นะครับตรงนี้จะเป็นท่าขึ้นลงเรือนะครับชายหาดจะอยู่ด้านนี้ อ่านะครับวิวที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับเป็นเมืองวิวเมืองพัทยา นะครับชายหาดค่อนข้างสวยครับสงบแล้วก็คลาสสิกมี banana boat มีอุปกรณ์ให้เล่นอย่างเงี้ยครับค่อนข้างเยอะเลย นะฮะ นะครับผมหากใครสนใจก็ยังติดต่อมาได้นะครับรายละเอียดทุกอย่างของหลังนี้อยู่ด้านล่างนะครับผมขอบคุณมากครับ